งานด่วนนะครับงานด่วน ต้องทำการตกแต่งโตกสำหรับทำสำรับอาหารในวันพรุ่งนี้ เนี่ยได้แม่นะเป็นคนม้วนใบสีให้เนี่ยแม่เขาทำมาสองวันนะแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แม่ภรรยานะเขาทำเรียบร้อยดีเนี่ยเล็กๆน่ารักเราก็เอามาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่เอามาทำเป็นบายสีเอามาห่อเอามาหุ้มแล้วก็เอามาแม็กติดกับพลาสติกใสๆแบบเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปล้อมโตกด้านนอกอะนะก็มันเป็นแค่งานตกแต่งอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้งานจริงจะถ่ายมาให้ดูอีกทีว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงไอเราก็ยังไม่รู้หรอกนะทำไปเรื่อยแหละเพราะอะไรอะเหรอเพราะว่าคนเคยทำได้ไงมันก็เลยทำไปเรื่อยไม่รู้เวลาเวลาหรอกตอนนี้วันที่สองของงานมรดกโลกที่อยุธยาเนี่ยขายของดีมากเลยนะให้คุณภรรยาเนี่ยมาถ่ายให้พอดีถ่ายไปถ่ายมาลูกค้ามาซื้อของก็ต้องไปทำไปปั่นเมลอนอีกก็อยู่อย่างเงี้ยทำกันอยู่อย่างเงี้ยเสร็จก็หลายรอบอยู่นะงานหลวงงานลาดไม่เคยขาดก็ดีแหละไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะพรุ่งนี้จะมีการประกวดทำอาหารจัดสำรับอาหารไอเราก็ไม่เป็นซะด้วยก็ทำได้เท่าที่ทำนะทางเกษตรอำเภอเขาอุตส่าห์ไว้ใจให้เรามาลงแข่งประกวดนะไอเราก็เต็มที่กับงานทุกงานอยู่แล้วแหละงานเนี้ยได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนก็ไม่สนใจหรอกทำให้ถึงที่สุดไปก่อนยังไงยังไงก็ถือว่าเราทำให้ที่สุดของเราก็แล้วกันณขณะนั้นน่ะนะเวลามันมีอยู่แค่นี้แหละมันไม่ได้มีเวลาเยอะมันก็ทำได้เท่าที่เวลาที่มีอะนะส่วนเรื่องอาหารน่ะแพลนเอาไว้แล้วล่ะใน
กว่าจะ
TikTok เนี่ยคงไม่ได้ดูหรอกนะเพราะเขาบอกว่าผิดกฎชุมชนไม่รู้เขาเอาอะไรมาวัดว่าผิดกฎชุมชนการย้อมสีข้าวเนี่ยถือว่าผิดกฎชุมชนของ TikTok ก็ช่างมันเถอะจะผิดยังไงก็เรื่องของมันมันจะตัดยังไงก็เรื่องของมันไม่ต้องไปสนใจมันเพราะเราไม่ได้หวังอะไรจากมันอยู่แล้วกว่าจะทำได้แต่ละชิ้นแต่ละอันมันก็ใช้เวลาอยู่นะอันนี้ยังไม่รวมถึงอาหารที่จะทำในวันพรุ่งนี้นะเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วล่ะแต่ก็คงไม่รู้ว่าจะยังไงอะนะก็มันเป็นเรื่องของอนาคตอะนะเอาไว้ค่อยมาดูกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันฝากเอาไว้ด้วยนะสำนึกฮักบ้านเกิดซีซั่นสองเนี่ยเขาจะเอาเงินมาให้เราแท้ๆนะแต่ต้องช่วยกันกรอกหน่อยนะลอฟาร์ม